สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Family Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้เราเอากับข้าวมาฝาก หมูคั่วพริกเกลือ เราไปชมกันเลยค่ะ หมูสามชั้น ต้นหอมหั่น พริกสดหั่นละเอียด กระเทียมหั่น น้ำตาลทราย เกลือป่น เรามาลุยกันเลยค่ะ นำหมูมาจี่กระทะนะคะ เพื่อให้หมูสุกแล้วก็มีความหอม
เจ
เราดาดกระทะเสร็จเราก็มาเริ่มหั่นนะคะหั่นชิ้นพอดีคำ
พูดจริงอยู่ไหนพ่อ ช้อนช้อนเอ้ย
แล้วเราก็นำมาคั่วนะคะ คนให้ทั่วนะคะ เดี๋ยวหมูจะไหม้ คั่วให้แห้งนะคะ แล้วเราก็ต้องเอาน้ำมันไปเททิ้ง อันนี้น้ำมันเยอะ คั่วให้แห้งนะคะ เพื่อเราที่เราจะเอาน้ำมันออก เวลาเราผัดมันจะได้ไม่แฉะ พอได้ที่แล้วเราก็ใส่กระเทียม คั่วให้หอม คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้กระเทียมมันสุกแล้วก็มีความหอม แต่อย่าให้กระเทียมไหม้นะคะ เดี๋ยวจะขม เจียวกระเทียมพอหอมเสร็จเราก็ปรุงเครื่องเลยนะคะ ใส่เกลือลงไป ตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกลงไป ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะคะ ไม่เผ็ดก็ใส่นิดเดียวเอาเท่าที่ชอบเลย สีสันน่ารับประทานมาก เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ต้นหอมนะคะ เพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มสีสัน เสิร์ฟแล้วค่ะ หมูคั่วพริกเกลือของเรา เป็นไงบ้างคะ สีสัน อืม กับข้าวก็ได้ กับแก้มก็ดีนะคะ